คดีอุกชะกันคดีสเทือนขวัญที่ใช้ความรุนแรงโดยผู้พ้นโทษที่ทำผิดซ้ำซากเป็นปัญหาในสังคมมายาวนานกระทรวงยุติธรรมกำลังขับเคลื่อนแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มกำลังเราใช้กระบวนการป้องกันเป้าระวังบำบัดรักษาแก้ไขและติดตามด้วยกลไกลทางกฎหมายภาคีเครือข่ายและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญ ในนกาารทงเพราะเราทุกคนอยู่ร่วมกันได้ภายใต้มาตรการดูแลสังคมร่วมกันขอให้เชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมร่างกฎหมายสำคัญนี้สร้างความปลอดภัยให้สังคมด้วยกฎหมายสร้างความมั่นใจให้ประชาชนด้วยการเฝ้าระวัง